ชาวบ้านอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ก็แข่งขันกีฬามหาสนุกพื้นบ้านในช่วงหลังฤดูการเก็บเกี่ยวสร้างความสามัคคีในชุมชนนะคะบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความสุขและรอยยิ้มค่ะบางคนนั้นเชียร์จนลืมอาการป่วยโดยเฉพาะการแข่งขันทานแตงโมสร้างความคลึกครื้นอย่างมากทีเดียวค่ะ ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลตลาดใหญ่ทั้ง 5 หมู่บ้านมีหมู่บ้านแม่กะเหนือแม่กะใต้หมู่บ้านแม่จ้องใต้หมู่บ้านแม่จ้องเหนือและหมู่บ้านแม่กะกาดในอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ร่วมกันแข่งขันกีฬาพื้นบ้านมหาสนุกสร้างความสามัคคีในชุมชนซึ่งแต่ละหมู่บ้านนั้นจะส่งตัวแทนเข้าแข่งขันทั้งหมด 12 ชนิดกีฬา เช่น วิ่งผลัดซุปเปอร์แมน วิ่งผลัดระยะทางประมาณ 15 เมตร กลับมาที่เดิม และถอดชุดออกให้เพื่อนร่วมทีมสวมใส่ใหม่ จนครบทั้งหมด 5 คน เรียกเสียงเฮฮาและสีสันอย่างสนุกสนานทีเดียว นอกจากนี้นะคะก็มีการแข่งขันวิ่งผลัดลูกโป่งใส่น้ำ โดยให้แต่ละทีมนั้นอุ้มลูกโป่งใส่น้ำวิ่งผลัดไปกลับระยะทางประมาณ 10 เมตร และกลับมาที่เดิมให้เพื่อนร่วมทีมวิ่งผลัดสลับกันไป ส่วนที่เป็นกีฬาไฮไลท์สนุกสนานที่สุดนั้นก็คือการแข่งขันกินแตงโมคู่ผสมชายหญิงค่ะ หากทีมใดกินหมดแตงโมที่หั่นเป็นชิ้นๆน้ำหนักประมาณ 2 กิโลกรัมหมดก่อนเป็นผู้ชนะ ซึ่งแต่ละหมู่บ้านนั้นก็จะมีการคัดนักกีฬาที่เหมาะกับการกินนั้นมาแข่งขัน โดยจับเวลาภายใน 10 นาทีเมื่อเริ่มแข่งขันแต่ละทีมก็กินอย่างเต็มที่และเร่งสปีดเพื่อให้หมดเร็วที่สุด ซึ่งคู่ของหมู่บ้านแม่กะเหนือที่มีผู้แข่งขันรูปร่างอ้วนท้วมกินแตงโมอย่างอร็ดอร่อย หลังเป็นทีมที่ชนะพี่เลี้ยงต้องให้สูดยาดมนะคะเพราะว่ากลัวว่าจะอึดอัดและหายใจไม่ทันค่ะและบางทีมก็กินไปด้วยเต้นไปด้วยด้วย ชุดท้ายจบการแข่งขันก็มีอาการสำลักออกมาเกือบหมดทีเดียวเหมือนกันค่ะ